ตอนที่ 146 การทะลวงผ่านแบบกลุ่ม I ด้านนอกของสำนักคังเฉียงทุกคนต่างก็มองไปที่จางอยู่ด้วยความเคารพคนหลายหมื่นคนอัดแน่นอยู่ในถนนเส้นเล็กๆแต่พวกเขากลับไม่ส่งเสียงใดๆออกมาเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่เห็นผลการสอนของจางอยู่ก็ไม่มีใครจะเย็นลงได้อีกเวลานี้ถ้าใครที่กล้าสร้างปัญหาและรบกวนการสอนของจางอยู่คนคนนั้นก็จะกลายเป็นศัตรูกับทุกคนทันที เมื่อเห็นว่าทุกคนเงียบลงแล้วจางอยู่ก็พยักหน้าด้วยความพอใจและพูดต่อ หลังจากที่พูดเรื่องแก่นของการบ่มเพาะแล้วต่อไปเราจะพูดถึงวิธีการบ่มเพาะที่ถูกต้องของขอบเขตฉีซวน ในตอนที่พูดนั้นจางอยู่ก็ยังคงใช้ทักษะหลอกลวงพลังของมันส่งผลต่อทุกคนตลอดเวลา ขอบเขตฉีซวนคือขอบเขตที่สำคัญที่สุดในการบ่มเพาะมันคือหลักฐานของตึกสูง ขอบเขตฉีซวนคือหลักฐานของการบ่มเพาะไปสู่ขอบเขตที่สูงกว่านับว่าเป็นจุดสำคัญของการบ่มเพาะพรสวรรค์และฐานะทางสังคมไม่ได้ช่วยอะไรในจุดนี้มากนักตราบใดที่พื้นฐานดีในอนาคตก็อาจจะกลายเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งได้จางอยู่พูดต่อ แต่ถ้าหากขอบเขตฉีซวนยังไม่มั่นคงและยังคิดที่จะฝ่าไปยังขอบเขตว่าส่วนถ้าอย่างนั้นตอนที่ทะลวงผ่านความยากในการทะลวงผ่านในขอบเขตต่อไปก็จะมากขึ้นกว่าเดิมถึง10 เท่าและทุกการทะลวงผ่านก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนต่างก็ตั้งใจฟังโดยเฉพาะพวกที่อยู่ขอบเขตฉีซวนพวกเขาต่างก็เชื่อในตัวจางอยู่ไม่ว่าจางอยู่จะพูดอะไรออกมาทุกคนต่างก็จะถือว่าเป็นความจริง ที่ข้าอยู่ในขอบเขตตันซวนมาหลายสิบปีเพราะมีพื้นฐานที่ไม่ดีตอนที่อยู่ขอบเขตฉีซวนงั้นหรือเซินถูเซอร์อดไม่ได้ที่จะคิดตาม ผลการสอนของจางอยู่นั้นเป็นข้อพิสูจน์ได้ดีในตอนนี้แทบไม่มีใครสงสัยในตัวของจางอยู่บอกได้เลยว่าสำหรับทุกคนแล้วจางอยู่คือผู้สูงส่งทุกคำพูดจากปากเขาจะถือว่าเป็นความจริงทั้งหมด แม้แต่โจหลินเซินถูเซอร์เถิงกวงและผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆในขอบเขตตันซวนต่างก็คิดทบทวนเรื่องนี้ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะเชื่อถือคนที่เหนือกว่าตน กุญแจก็คือจางอยู่นั้นไม่ได้พูดไร้สาระทุกประโยคที่เขาพูดออกมานั้นสามารถทดสอบได้การมีพื้นฐานที่ดีนั้นส่งผลประโยชน์หลายอย่างจริงๆสำหรับที่ว่าจะใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้ได้หรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเองยังไงซะโอกาสของแต่ละคนล้วนไม่เหมือนกันไม่มีใครที่โชคดีเหมือนหลินหมิงจางเหิงหยางและคนอื่นๆที่แม้แต่พื้นฐานฉีซวนก็ยังทำได้ไม่ดีพรสวรรค์ก็แทบไม่มีแต่กลับสามารถเฉิดฉายได้ ตราบใดที่เข้าร่วมสำนักคังเฉียงแม้ว่าจะเป็นหมูแต่จางอยู่ก็สามารถทำให้พวกนั้นกลายเป็นอัจฉริยะได้ จางอยู่ไม่ได้รีบร้อนจะพูดต่อเขารอจนทุกคนย่อยคำพูดของเขาเรียบร้อยแล้ว จึงกล่าวต่อไปว่าความสำคัญของขอบเขตฉีส่วนข้าเชื่อว่าหลายคนคงเข้าใจเรื่องนี้ข้าจะไม่พูดถึงรายละเอียดวันนี้ข้าจะพูดเรื่องวิธีการบ่มเพาะที่ถูกต้องของขอบเขตฉีส่วนอะไรคือวิธีการบ่มเพาะขอบเขตฉีส่วนที่ถูกต้องจางอยู่ยิ้มออกมาเล็กน้อย เอาจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าวิธีการบ่มเพาะที่ถูกต้องนั้นไม่มีผิดหรือถูกแต่วิธีการบ่มเพาะที่ต่างกันไปนั้นจะนำไปสู่ผลของการบ่มเพาะที่ต่างกันไปด้วย ดังนั้นในความเห็นของข้าแล้ววิธีการบ่มเพาะที่มีประสิทธิภาพสูงก็คือวิธีการบ่มเพาะที่ถูกต้องและวิธีการบ่มเพาะที่มีประสิทธิภาพต่ำก็คือวิธีการบ่มเพาะที่ผิด เมื่อเป็นเรื่องวิธีการบ่มเพาะจางอยู่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครในโลกนี้ ด้วยทักษะการมองทะลุขั้นสูงทำให้เขารู้ดีกว่าใครว่าวิธีการบ่มเพาะอันไหนที่ผิดและอันไหนที่ถูก เพราะความสามารถนี้ทำให้เขาสร้างทักษะจีอู่ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ ในด้านนี้จางอยู่เหนือกว่าผู้ใด ดังนั้นคำพูดของเขาจึงเต็มไปด้วยความมั่นใจความมั่นใจแบบนี้สามารถส่งผลต่อไปยังผู้คนได้ทำให้ยากที่ทุกคนจะสงสัยในคำพูดของเขาแม้แต่โจหลินเซินถูเซอร์และเถิงเถาเกริงไปถึงโอเสินเฟิงและจิ้งจอกพันหน้าต่างก็ได้รับผลจากความมั่นใจนี้พวกเขาไม่ได้มีความสงสัยใดๆเลย อย่างแรกทักษะที่ต่างกันไปก็ต้องการวิธีการบ่มเพาะที่ต่างกันออกไปด้วยสิ่งที่เหมือนกันคือการทำสมาธิและท่าทางการบ่มเพาะพวกนั้นมุ่งความสนใจไปที่การปรับร่างกายปรับลมหายใจและปรับความคิดหากมีวิธีการบ่มเพาะที่ถูกต้องงั้นเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องคิดถึงท่าทางการบ่มเพาะต่างๆและผลของมันจะทำให้เจ้าแปลกใจ จางหยูมองไปรอบๆและพูดขึ้นมาอย่างช้าๆถ้าการบ่มเพาะที่ถูกต้องคือนั่งขัดสมาธิทั้งร่างกายจะอยู่ในภาวะผ่อนคลายมันคือท่าพื้นฐานมันถูกปรับมาจากหลายทักษะไม่ใช่แค่มีประสิทธิภาพอย่างมาก แต่มันยังเหมาะกับทุกทักษะอีกด้วย เพื่อที่จะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จจางหยูถึงกับพูดท่าทางการบ่มเพาะในทักษะจีอูออกมาด้วย แน่นอนว่าตอนที่พูดนั้นเขายังใช้ทักษะหลอกลวงเพื่อให้ทุกคนคิดว่านี่คือความจริง จางหยูเพิ่งจะพูดจบคนด้านล่างก็เริ่มพากันนั่งขัดสมาธิลงไปตามท่าทางที่จางหยูบอกมา บางคนเหมือนจะยังไม่ชินกับท่านี้แต่ก็ทำตามที่จางหยูพูดซึ่งก็ทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายร่างกายของพวกเขาเหมือนจะเบากว่าเดิมถึง10 เท่าคนที่เคยชินกับการทำสมาธิในการบ่มเพาะก็ลองทำตามที่จางหยูบอกมา และรู้สึกได้ว่าท่านั่งนี้มันเหมาะกับพวกเขามาก ตอนนั้นเองคนเป็นหมื่นๆก็ได้ทำการนั่งลงไปที่พื้นฉากนี้ตระการตาเป็นอย่างมาก บางทีเพราะเชื่อมั่นในตัวของจางหยูหรือไม่ก็โดนจางหยูหลอกลวงอยู่พวกเขาจึงพากันทำการบ่มเพาะด้วยท่าที่จางหยูบอกมา ไม่ต้องเดาเลยว่าผลของท่านั่งนี้น่าทึ่งเป็นอย่างมากแม้ว่าจะไม่ได้บ่มเพาะทักษะจีอูแต่ความเร็วในการบ่มเพาะก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม กระบวนการบ่มเพาะไม่ได้น่าอึดอัดอย่างเช่นเคยความรู้สึกนี้มันน่ายินดียิ่งนัก ท่าทางนี้ช่างให้ผลลัพธ์ที่น่ากลัวยิ่งนักโจหลินเซินถูเซอร์และเถิงกวงมองหน้ากันพร้อมกับแสดงสีหน้าตะลึงออกมา แค่เปลี่ยนท่าพวกเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผลของการบ่มเพาะนั้นดีกว่าเดิมอย่างน้อย2 เท่า